สวัสดีค่ะ จูเบอรี่Healthy ค่ะ วันนี้มาชวนทุกคนนะคะ มาออกกำลังกายคาดิโอผสมเวท
พูดคุยเพิ่มเติมกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ
กับ 5 ท่านี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ
คาดิโอก็จะใช้ความเร็วนะคะ เพื่อเพิ่มการเต้นของหัวใจค่ะ ส่วนเวทนี่ก็จะเน้นเกร็งกล้ามเนื้อนะคะ ท่าแรกนะคะ นั่งยกขานะคะ หายใจออกนะคะ จังหวะที่บิดตัว หายใจเข้า จังหวะที่ยกแขนนะคะ เข้าออก เข้าออกค่ะ ท่าที่2นะคะ เป็นท่านั่งค่ะ ใช้มือนะคะ ยกก้นขึ้นมาค่ะ เกร็งหน้าท้องนะคะ สลับมือแตะเท้าค่ะ หายใจจังหวะที่ใช้แรงนะคะ หายใจออก เข้าออก เข้าค่ะ การหายใจนี่สำหรับการออกกำลังกายนี่สำคัญมากนะคะ สังเกตท่าที่ใช้แรงค่ะ จะหายใจออกนะคะ ท่าที่3ค่ะ จะเหมือนแพลงค์เลยค่ะ แต่ว่าเราจะเตะขาสลับข้างนะคะ เกร็งหน้าท้องเข้าไว้นะคะ สลับข้างไปมา 20-30 ครั้งต่อเซตค่ะ ท่าที่4นะคะ ยืนขึ้นค่ะ จะเป็นท่าสควอตผสมกับรันนะคะ จะได้ก้นแล้วก็ได้ขาค่ะ สลับถอยขาไปด้านหลังนะคะ ข้างละ 15-20 ครั้งนะคะ ต่อเซตค่ะ ท่าที่ 5 ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ยืนขึ้นนะคะ ค่อยๆโลดาวลงไปนะคะ โดยการใช้มือเดินไปข้างหน้านะคะ สลับมือนะคะ แตะขาข้างละครั้งนะคะ แล้วก็ใช้มือไต่ถอยกลับมาค่ะ แล้วก็ยืนขึ้น แล้วก็ทำซ้ำค่ะ 10-15 ครั้งต่อเซตค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ 2 in 1 เลยนะคะ ก็ได้ทั้งคาดิโอ หัวใจเต้นเบาๆนะคะ แล้วก็ได้เวทกล้ามเนื้อไปด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ